ก็ไปสอบ GED มาแล้วครับ ผ่านเรียบร้อยแล้วครับ คะแนนรวมอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบเอ็ด ครับ เพราะว่ามันสามารถประหยัดเวลาของเราได้ตั้ง สอง ปีครับ จบก่อนคนอื่นครับ ก็หลังจากเรียนจบ GED แล้วครับ ก็จะมีแผนว่าจะไปเรียนต่อที่เยอรมันครับ ไปเตะฟุตบอลแล้วก็ไปเรียนด้วย ก็มีไปโมให้เพื่อนฟังครับว่าเราสอบ GED ผ่านแล้วครับ จบม หก ก่อนเพื่อนนะครับ ชื่อ อี คิว ครับ อายุ สิบหก ปี เรียนจบจากสารสาสน์วิเทศบางบอนมา ก็ไปสอบ GED มาแล้วครับ ผ่านเรียบร้อยแล้วครับ คะแนนรวมอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบเอ็ด ครับ Math ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ครับ Science ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ โซเชียลได้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ อาร์ แอล เอ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ครับ เรียนคอร์ส GED Group ที่ The Planner ครับ ก็เหมือนคุยกันในครอบครัวครับ แล้วก็ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ GED ครับ แล้วพอพ่อกับแม่เห็นก็รู้สึกว่าโอเคครับ หลักสูตรนี้มันดีก็เลยให้มาลงสมัครเรียนที่ The Planner ครับ ก็คุณครูก็สอนดีมาก ให้ทริคในการเอาไปสอบได้ดีมาก แล้วก็เพื่อนๆทุกคนก็ใจดีครับ ไปวันแรกก็มีเพื่อนเลยครับ ก็ก่อนที่จะเรียนก็ยังมีหลายโจทย์ที่ยังไม่ค่อยเข้าใจ แล้วก็ยังทำไม่ค่อยได้ครับ แต่พอมาเรียนที่นี่ก็คุณครูก็ช่วยสอนทำให้เราทำคล่องขึ้นทำเร็วขึ้น แล้วก็ทำในข้อสอบจริงได้ครับ ก็เป็นโจทย์เกี่ยวกับพวกกราฟครับ พวกฟังก์ชันอะไรพวกนี้ที่ตอนแรกเรายังไม่เข้าใจครับ เราก็ถามครูได้เลยครับ ครูก็อธิบายให้เลย แล้วก็ทำให้เราเข้าใจได้เร็วขึ้น ถ้าเกิดยังไม่เข้าใจครูเขาก็จะเดินมาสอนตัวต่อตัวกับเราก่อนเลยครับ ถึงจะเรียนกรุ๊ปก็เขาก็เอาใจใส่ทุกคนทั่วถึงหมดครับ GED Ready นะครับคุณครูก็ใส่ใจมากๆครับ พาเราสอบ GED Ready ด้วยครับ ก็ไม่แน่ใจว่าสถาบันอื่นมีไหมครับ แต่ว่าที่นี่มีครับ แล้วก็ครูก็อบอุ่นครับ ช่วยในการให้เราทำข้อสอบได้ง่ายขึ้นด้วยครับ ก็ที่จบ GED ตั้งแต่อายุสิบหกก็รู้สึกว่าดีมากครับ เพราะว่ามันสามารถประหยัดเวลาของเราได้ตั้ง สอง ปีครับ จบก่อนคนอื่น แล้วก็เรียนมหาลัยได้ก่อนคนอื่น ก็มีไปโมให้เพื่อนฟังครับว่าเราสอบ GED ผ่านแล้วครับ จบม หก ก่อนเพื่อนนะครับ หลังจากสอบ GED ผ่านแล้วนะครับ ก็มีแผนจะไปเตะฟุตบอลนะครับที่เยอรมันนะครับ แล้วก็ผ่านการคัดเลือกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทางด้านการเรียนก็อยากเรียนต่อทางด้านวิศวกรรมโยธา ก็ที่ไทยก็ดูไว้ก็อาจจะมีที่พระจอมเกล้าธนบุรีครับ แต่ว่าที่เยอรมันก็ตอนนี้ก็กำลังดูดูอยู่ครับว่าจะเข้าที่ไหนดีครับ ก็ประทับใจตรงที่พี่แอดมินครับน่ารักมากๆครับ friendly ครับ ก็พี่แอดมินก็ดูแลตั้งแต่ต้นเลยครับ ตั้งแต่สมัคร GED Account ครับ แล้วก็ตั้งแต่ลงสอบ GED แล้วก็แม้กระทั่งสอบผ่านแล้วก็ยังขอวุฒิให้เราด้วยครับ พ่อกับแม่ก็บอกประจำครับว่าพี่แอดมินนี่เขาน่ารักครับ คุยดีครับ ตอบเร็วตลอดเลยครับ คอยแนะนำให้คำปรึกษาได้ตลอดเลยครับ All in one เลยครับ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจในการสมัครเรียน GED นะครับ ก็อย่าลืมมาเรียนที่ The Planner กันนะครับ เพราะว่าที่นี่สอนดีมากๆครับ แล้วก็คุณครูก็อบอุ่นครับ ใจดี แล้วก็แชร์เทคนิคทำให้เราทำข้อสอบได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็มีการันตีครับ สอบผ่านแน่นอนครับ